เคาะเลยค่ะ แต่ถ้าเคาะออกมาแล้วปุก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 เสียงเหมือนทุเรียนสุกนะคะเก็บสีมาอย่างแน่นอน วิธีเลือกรถมือสองโดยไม่ง้อช่างดูคลิปนี้ สวัสดีค่ะน้องเอเสรีไทยรถสวยนะคะวันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะบอกเลยว่าผู้หญิงอย่างเรานะคะก็สามารถเลือกรถเองได้นะคะรถมือสองโดยที่ต้องไม่ต้องง้อผู้ชายอะเอาอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวน้องเอจะพามานะคะชมว่าต้องทำยังไงบ้างดูจุดไหนบ้างนะคะเอาแบบเด็ดๆเจาะกันไปเลยนะคะอันแรกเลยนะคะถ้าเราอยากจะรู้ว่ารถของเรานะคะ ที่เราอยากได้นะคะในดวงใจเนี่ยทำสีหรือเปล่าเคาะเลยค่ะ ฟังเสียงนะคะเอาให้เข้าไมค์เลยแปลกๆเสียงแน่นเจอเหล็กแบบนี้นะคะรถเดิมนะคะรถไม่ได้ทำสีแต่ถ้าเคาะออกมาแล้วปุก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 อันนั้นเสียงเหมือนทุเรียนสุกนะคะอันนั้นคือเก็บสีมาอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้ฟังเสียงกันเลยค่ะ รถเดิมนะคะแล้วก็ห้องเครื่องเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ เปิดมาเลยค่ะห้องเครื่องนะคะ สำหรับนะคะจุดสำคัญสำคัญของห้องเครื่องนะคะ มาเลยนะคะแก้มด้านข้างนะคะจุดแรกเลยแก้มด้านข้างนะคะ หัวน็อตตรงแก้มด้านข้างจะต้องไม่มีรอยแกะรอยงัดนะคะอันนี้นะไม่มีรอยหมุนนะคะ ไล่ไปที่ตรงคานด้านหน้านะคะส่องไปจากด้านนี้เราจะเห็นหัวน็อตนะคะ คานด้านหน้านะคะก็น็อตทุกตัวต้องไม่มีรอยหมุนนะคะข้างในจะมีนะคะหัวน็อตอยู่ทุกจุดนะคะจะเป็นหัวน็อตที่เคลือบมาจากโรงงานต้องไม่มีรอยหมุนให้สีแตกนะคะ ไปกันต่อนะคะด้านขวาก็เหมือนเดิมนะคะก็คือนะคะหัวน็อตด้านข้างนะคะแก้มด้านข้างด้านซ้ายด้านขวานะคะน็อตต้องไม่มีรอยแกะนะคะ แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเม็ดอาร์ครูกลมต่างๆนะคะสังเกตได้เลยนะคะโครงรูปเดิมไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะอันนี้นะคะ ยาแนวเดิมจากโรงงานนะคะก็จะเป็นยางนิ่มๆที่เราสามารถใช้เล็บกดลงนั่นเอง อ่ะ แล้วก็น็อตหัวน็อตฝากระโปรงต้องไม่มีรอยหมุนรอยแกะรอยงัดใดๆทั้งสิ้น อ่ะอันนี้คือรถเดิมอย่างแน่นอนนะคะ จุดต่อไปก็จะเป็นด้านข้างฝาประตูของเราบ้างนะคะ มาเลยค่ะตามน้องเอมาเลย อ่ะ นี่เลยนะคะขอบประตูนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ จากโรงงานนะคะต้องจิกลงนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะหัวน็อตนะคะ ด้านข้างนะคะ อันนี้อาจจะมีรอยขันบ้างก็เปลี่ยนแกะเกี่ยวกับห้องแอร์อะไรอย่างนี้นะคะถ้ารอยหมุนแต่ไม่ใช่จุดสำคัญด้านข้างตรงประตูนะคะ แล้วก็จุดสำคัญนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่เราจะต้องดูนะคะ ดึงได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ แกะมาดูได้เลยนะคะ ก็คือเม็ดอาร์ครูกลมต่างๆนะคะ ต้องคงรูปเดิมนะ แล้วก็เรียงแถวกันนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะอ่ะ นี่ ขอบยางยังมีสีเดิมโรงงานแต้มมาเลยนะคะอ่ะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ อ่ะ นี่เลยนะคะ รอบคันนะคะ สามารถแกะได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประตูด้านหน้าด้านหลังนะคะ หรือว่าด้านซ้ายด้านขวานะคะ อันนี้เราแกะดูได้เลยนะคะ เขาไม่ว่าเรานะคะเพราะใส่กลับไปสภาพเดิมนะคะ ด้านหลังนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เปิดมาเลยนะคะ ในส่วนของเอา ฝาปิดด้านบนก่อนนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะมีขอบที่ยาแนวมาเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นยางออกจากโรงงานนะคะ อันนี้ก็คือซิลิโคนเดิมจากโรงงานนั่นเองนะคะ แล้วก็หัวน็อตต่างๆนะคะ ก็ยังมีนะคะ รอยเคลือบแน่นนะคะ เต็มหัวน็อตไม่มีรอยหมุน และที่สำคัญนะคะ เราต้องลอง test นะคะ ลองสตาร์ทรถดูก่อนนะคะ อันนี้นะคะ สตาร์ทเราจะมีความรู้สึกรับรู้ได้ว่าเสียงนะคะ มันจะแน่นนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ แล้วก็เลขไมล์ในส่วนของเลขไมล์บางคันนะคะ บอกเลยว่าไมล์อาจจะเยอะก็จริง แต่ว่ามันอยู่ที่คนขับนะคะ เพราะเกิดว่าถ้าเกิดเขาดูแลดีนะคะ รถคันนี้อาจจะไมล์เยอะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าน้อยไปมันก็น่าแปลกนะคะ เพราะฉะนั้นรถไมล์เยอะแต่ให้เราดูสภาพรอบนะคะ โดยรอบคันนะคะ แล้วก็ บางคนขับเร็วก็จริงแต่ดูแลดีจอดในบ้านจอดในโรงไม่ได้ต้นไม้นะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนขับน้อยก็จริงแต่ไม่ดูแลเลยจอดแต่ใต้ต้นไม้บอกเลยว่า อันนี้ไม่สวยแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นคัดรถต้องดูด้วยนะคะ ขอบต่างๆนะคะนี่อันนี้คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยกริบนะคะ ขอบนะ แล้วก็ด้านฝ้าต่างๆ เนี่ยไม่มีรอย อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระดีๆที่น้องเอนำมาฝากในวันนี้นะคะ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ อยากจะเลือกซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นภาระใครนะคะ ดูตามที่น้องเอบอกได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะฝากกดติดตามฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าน้องเอจะนำสาระดีๆมาฝากท่านอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะฝากเบอร์น้องเอไว้นิดนึงนะคะเผื่อใครอยากจะปรึกษาอะไรเป็นพิเศษนะคะ061173นะคะ7878นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ